สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะครับ สำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องราวของคดีฆาตกรรมทิ้งศพภรรยาที่อิวาเตะ สำหรับ อี พี นี้มีความเกี่ยวข้องกับความรุนแรง ขอให้ท่านผู้ฟังใช้วิจารณญาณในการรับฟัง และสำหรับท่านผู้ฟังที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ ในเดือนพฤษภาคม คศสองพันสิบเก้า ยูซุเกะชิบะ ฆ่ารัดคอภรรยา เมกุมิ ในอพาร์ตเมนต์ของเขาในเมืองอิจิโนเซกิ จังหวัดอิวาเตะ เขาซ่อนเร้นร่างกายเธอไว้ในตู้เสื้อผ้า แต่กลิ่นแห่งความตายก็ลอยอบอวลไปทั่วห้อง และประมาณหนึ่งเดือนหลังจากนั้น ร่างกายของเธอถูกทิ้งให้อยู่ในป่าในเมืองโอชู โครงกระดูกของเมกุมิถูกค้นพบเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้ว ในเดือนตุลาคมของปีเดียวกัน ยูซุเกะสามีของเธอก็ถูกจับ ผมเชื่อว่าลูกของผมบริสุทธิ์ ทันทีหลังจากการจับกุม พ่อของยูซุเกะพูดต่อหน้าสื่อจำนวนมากที่อัดแน่นอยู่ในบ้านของเขา ไม่มีใครในครอบครัวสงสัยว่าจำเลยก่อคดีฆาตกรรมภรรยาจริงๆ ทั้งคนในบริษัท หรือแม้แต่เพื่อนๆ รวมถึงเพื่อนบ้าน ไม่มีทางที่คนอย่างยูซุเกะจะฆ่าคน บางทีเขาอาจถูกตำรวจบังคับให้สารภาพก็ได้ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนที่เชื่อใจเขาต้องช็อกก็คือ ยูซุเกะยอมรับมาว่าเขาได้ลงมือฆ่าเมกุมิด้วยมือของเขาเองจริงๆ ยูซุเกะเกิดในครอบครัวธรรมดาฐานะกลางๆ เขาเติบโตมาอย่างคนที่อ่อนโยนและจิตใจดี เป็นคนอบอุ่น พูดน้อยและชอบช่วยเหลือทุกคน หากจะหาชายในฝันแล้วก็ ยูซุเกะมีให้ครบแทบทุกอย่าง เขาไม่เคยทำเรื่องไม่ดี ไม่เคยก่ออาชญากรรม แม้แต่แมลงตัวเล็กๆ เขายังไม่เคยฆ่าเลย แล้วทำไม ผู้ชายที่อ่อนโยนขนาดนี้ถึงได้ลงมือฆ่าภรรยาของตัวเอง หลังเรียนจบ ยูซุเกะทำงานอย่างขยันขันแข็ง ก่อนที่จะแต่งงานกับเมกุมิ หญิงสาวรุ่นน้องไม่กี่ปี เมกุมิก็คลอดลูกชายให้เขา ตอนนี้ลูกของเขาอายุสามขวบ วัยกำลังน่ารัก ฉลาด จิตใจดีเหมือนพ่อของเขา แต่หน้าตาถอดแบบแม่มาเปียบๆ สองปีก่อนเกิดเหตุ อยู่ๆยูซุเกะก็ล้มป่วยจนแทบทำอะไรไม่ได้ ตั้งแต่นั้นมาความสำคัญของเขาในครอบครัวก็ค่อยๆถูกลดลงโดยภรรยา เธอรู้สึกเบื่อหน่ายที่เขาเจ็บๆออดๆแอดๆอยู่ตลอดเวลา แม้เขาพยายามจะเร่งฟื้นฟูตัวเองแค่ไหน แต่กระบวนการก็เป็นไปอย่างเชื่องช้า จนภรรยาไม่อาจจะข่มใจเก็บอาการเอาไว้ได้ เธอมักบ่นเรื่องสามีให้คนที่ทำงานฟังอยู่บ่อยๆ เธอบอกว่าฉันอยากจะหย่าจริงๆ ถ้าไม่ติดที่ว่ามีลูกด้วยกัน ดีหน่อยที่ลูกหน้าเหมือนฉัน ถ้าเหมือนพ่อมัน ฉันก็ไม่เอา อีกเหตุผลหนึ่งที่ทั้งคู่ต้องทนอยู่ด้วยกันก็เพราะพ่อแม่ของทั้งคู่เป็นเพื่อนกัน ดังนั้นเวลาที่บ่นว่ามีปัญหาหรืออะไร ส่วนใหญ่แล้วพวกพ่อแม่จะบอกให้อดทนและปรับตัว โดยไม่เปิดโอกาสให้คิดถึงเรื่องหย่าร้างเลย ยิ่งนานไป เมกุมิยิ่งเย็นชาใส่ยูสุเกะ ไม่เพียงแค่นั้น พอกลับถึงบ้าน เธอจะไม่ทำอะไร แม้รู้ว่าเขาป่วย แต่เขาก็ยังคอยจัดแจงเรื่องทุกอย่างภายในบ้าน เพราะเรื่องที่เขาเจ็บออดๆแอดๆ ทำให้ไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ ค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งจึงเป็นเมกุมิที่จะต้องรับผิดชอบ เมกุมิเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจมาแต่ไหนแต่ไร ข้อนี้ทุกคนรู้ดี แต่ช่วงหลังๆที่ยูสุเกะเป็นแบบนั้น เธอยิ่งเพิ่มความเกลี้ยกล่อมและเอาแต่ใจ ในบางครั้งเวลาไม่พอใจก็จะอาละวาด มีอยู่วันหนึ่ง ยูซุเอะบังเอิญเห็นไดอารี่ของเมกุมิ เขารู้ว่าไม่สมควร แต่เขาก็อดใจที่จะเปิดอ่านไม่ได้จริงๆ เขาแค่อยากจะรู้ความรู้สึกนึกคิดของเมกุมิบ้าง แต่เนื้อหาในนั้นเขียนว่า ฉันหวังว่าฉันจะแต่งงานกับผู้ชายที่ดีกว่านี้ มีเงินเดือนสูงกว่านี้ และเป็นการแต่งงานที่ล้มเหลวจริงๆ ยูซุเอะที่อ่านจบถึงกับไร้เรี่ยวแรง เขารู้สึกผิดจริงๆ ที่ทำให้เมกุมิทุกข์ใจขนาดนี้ ในตอนนั้น ในหัวคิดเพียงแต่ว่าจะทำยังไงเพื่อชดเชยเธอได้ คงเพราะอาการป่วยและหลายๆอย่างที่ทำให้ความคิดของเขาในช่วงนั้นมีความสับสน เขาตัดสินใจกู้เงินมาก้อนหนึ่งเพื่อพาเมกุมิไปเที่ยว หวังให้การได้เดินทางด้วยกันในครั้งนี้ จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ของครอบครัว และดึงความรู้สึกเก่าๆที่เคยมีให้กันกลับมา ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี เมกุมิดีใจและผ่อนคลายกับการเดินทางครั้งนี้มาก ยูสุเกะรู้สึกคุ้มค่าจริงๆ ต่อให้ต้องทำงานหนักอีกเป็นปีๆเพื่อใช้หนี้ แต่ถ้าสามารถทำให้ครอบครัวกลับมาก็ถือว่าคุ้มค่าแล้ว แต่เรื่องดีๆมักอยู่ได้ไม่นาน ทุกอย่างเลวร้ายลงเมื่อเมกุมิรู้ว่าเงินที่ยูสุเกะพาเธอมาเที่ยวเป็นเงินที่ได้กู้มา เธออาละวาดจนทริปล่มและจบก่อนเวลา เธอด่าทออาละวาดใส่ยูสุเกะ ใช้ถ้อยคำดูถูกบั่นทอนเขาต่างๆนานา เขาทำอะไรไม่ได้เลย ได้แต่อดทนและอดทน หลังกลับมาสักพัก เธอพบว่าเธอตั้งท้องลูกของเขา อาจจะเป็นเพราะช่วงบรรยากาศระหว่างการเดินทางที่ค่อนข้างดีในตอนแรก เธอเสียอารมณ์มาก ด่าและโทษว่าเป็นความผิดของเขา เธอไม่ต้องการลูกคนนี้ แค่นี้ก็ยังแทบเอาตัวไม่รอด นี่ยังจะมีมาอีก ยูสุเกะรู้สึกผิดเหลือเกิน ลูกในท้องของเธอเป็นสิ่งที่เธอไม่ต้องการและอยากกำจัด เขาไม่น่าแตะต้องเธออีกเลย ทั้งๆที่ไม่มีเรื่องแบบนี้มาเป็นปี ถ้าเป็นอย่างนั้น เด็กคนนี้ก็คงไม่มาอยู่ในท้องของเมกุมิ ความเครียดต่างๆที่เกิดขึ้น ทำให้ยูสุเกะพยายามฆ่าตัวตาย แต่ก็ไม่ตาย เมกุมิที่รู้เรื่อง ด่าเขาซ้ำอย่างไม่มีความสงสารและเห็นใจ จะทำให้ชีวิตฉันวุ่นวายไปถึงไหน เธอด่าเขาอย่างเก็บอารมณ์ไม่อยู่ ฉันอายตัวเองจริงๆที่มาแต่งงานกับคนอย่างคุณ คำพูดมากมายหลั่งไหลออกมาเหมือนน้ำแข็งทิ่มลงกลางใจของยูสุเกะ ทั้งๆที่เขาอ่อนแอเหลือเกินแต่เธอกลับกระทืบซ้ำอย่างไม่มีความเห็นใจ ในที่สุดความอดทนของเขาก็ขาดลงมันไร้ประโยชน์ต่อให้พยายามแค่ไหนก็ไร้ประโยชน์ช่วงที่ไม่มีสติเขาคิดว่าถ้าไม่มีเมกุมิเขาอาจจะไม่เป็นแบบนี้เขาตรงเข้าบีบคอเธออย่างคนไม่มีสติเธอดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอดทั้งทุบตีข่วนมือของเขาแต่ทำอะไรไม่ได้เลยยูสุเกะในตอนนั้นไม่มีสติหลงเหลืออยู่อีกแล้วกว่าจะรู้ตัวอีกทีเธอก็หมดลมหายใจไปเสียแล้ว ยูสุเกะนำร่างของเมกุมิที่ไร้ลมหายใจไปซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้าในตอนนั้นเขาทำอะไรไม่ถูกได้แต่นั่งร้องไห้และตกใจว่าตัวเองทำอะไรลงไป เขาได้แต่เก็บตัวอยู่ในห้องเพียงลำพังกับลูกชายเมกุมิไม่ได้ไปทำงานหลายวันเพื่อนที่ทำงานจึงโทรมาถามกับยูสุเกะ ยูสุเกะโกหกทุกคนว่าหลังจากทะเลาะกันเมกุมิก็ออกจากบ้านแล้วหายไปเลยเขาเองก็ไม่รู้ว่าเธอไปไหนติดต่อไม่ได้ช่วงนั้นยูสุเกะดูเศร้าโศกและทุกข์ใจทุกคนต่างเห็นใจและสงสารคิดว่าเขาคงคิดมากเรื่องเมกุมิที่หนีไป ยูสุเกะเอาลูกชายไปทิ้งไว้กับทางบ้านและบอกที่บ้านว่าจะออกตามหาเมกุมิเขาไม่ไปทำงานด้วยข้ออ้างเดียวกันทุกคนต่างเห็นใจและอวยพรให้เขาตามเมกุมิกลับมาให้ได้ไม่มีใครรู้เลยไม่มีใครรู้จริงๆว่าอันที่จริงแล้วศพของเมกุมิก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละอยู่ในตู้เสื้อผ้าภายในบ้านและค่อยๆย่อยสลายเน่าเปื่อยจนกลิ่นโชยออกมา ผ่านไปเดือนหนึ่งยูสุเกะตัดสินใจนำร่างที่เน่าเหม็นของเมกุมิไปทิ้งในป่าและนั่นเองเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาถูกจับ ร่างของเธอถูกพบโดยชาวบ้านคนหนึ่งในพื้นที่ที่เข้าป่าไปเก็บผัก นั่นคือที่มาที่ทำให้ยูสุเกะถูกจับกุมได้ในที่สุดยูสุเกะถูกจับหนึ่งวันหลังจากวันเกิดก่อนหน้านั้นในวันเกิดของเขาทุกคนมาจัดงานให้เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาหลังจากถูกเมียทิ้งทุกๆคนอยู่เคียงข้างเขาจนกระทั่งวันที่เขาถูกจับ ยูสุเกะนายทำบ้าอะไรของนาย เมื่อได้รู้ความจริงพี่ชายของยูสุเกะก็แทบล้มทั้งยืน ไม่เป็นไรนะครับพี่ฝากลูกของผมด้วย ยูสุเกะสารภาพกับตำรวจว่าตั้งแต่ที่เขาฆ่าเมกุมิเขาก็ไม่กล้าแตะต้องลูกชายอีกเลย ผมจะกล้าจับลูกได้ยังไงผมฆ่าแม่ของเขาและซ่อนศพเธอไว้ในตู้ตลอดเวลา และนี่คือถ้อยคำสุดท้ายจากความสำนึกผิดของคนเป็นพ่อ และสำหรับเรื่องราวทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับ ทางผมหวังว่าเรื่องราวทั้งหมดอาจจะเป็นข้อคิดให้ใครหลายๆคนได้ไม่มากก็น้อย ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังครับ